สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ครับผมหลังจากส่งมอบแล้วนะครับเฮากะมาลองรถกันครับอ่าลองนี้ดินแข็งสิละนะครับดินดากเลย นะครับบ่ค่อยเขาปานไหนนะครับเซบิกลองเมืองบ่ค่อยเขาปานไหน นะครับธรรมดาครับผานพ่วนนะครับ เขาเลิกบ่เลิกปานไหนดอก เพราะว่าดินมันเป็นแบบว่า อ่า มันยังช่วงยังยังแรงนะครับช่วงนี้ <laughs> ดินดากครับ ดินดากครับผม แข็ง เนี่ยอ้ายเป็นเป็นมือใหม่ครับเดี๋ยวเป็นลองเมือง นะครับไอ้เราจังเงินสดมาเลยนะครับ หาศูนย์หาศูนย์ดีครับหาซิบแรงมาเทอร์โบนะครับ นิ่มขนาดเลยรถใหม่นี่ ผานหน้าซาครับผานหกใบยี่สิบสี่นิ้วครับ <coughs> สำนักดีขนาดเลย นะครับแต่ว่าดินแข็งแบบนี้เขาต้องกินเทือละสามพันพอนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นผานขวนนี่นะครับ อ่า ดินแข็งๆครับ เห็นบ่นะครับคันเขาตั้งระยะองศาผานใดครับ อ่ารถมันก็บ่เป๋หรอกครับผมนะครับแต่ว่าถ้าเจอดินเหนียวๆนะครับ เป๋ครับผม อ่าแม่นกระต่ายที่ตั้งได้นะครับกระเป๋คือเก่านะครับผม นี่ แต่ตัวนี้มันเป็นดินแข็งครับแต่ว่าระยะองศาผานเขาตั้งได้ระยะระยะองศาอ่าองศาผานคือหยังครับ เห็นบ่ครับ ฝานอ่าใบผานฝั่งด้านอ่าขวานะครับ เห็นบ่ใบแรกนะครับ มันจะอยู่กลางบังดอกยางหลังนะครับ ของยางด้านขวานะครับ มันจะอยู่กลางพอดี นะครับ มันจะพอดีเวลาไถไปมันจะบ่ห้ามนะครับ มันสิบ่ห้ามเลย ระยะองศาแขนนี่เขาก็ลงมาอีกนะครับ ประมาณนิ้วหนึงนะครับ อ่าถ้าดินนี่แข็งนี่นะครับ ผมแขนกลางดันออกมาเลยนะครับอ่าเห็นบ่ นี่เบิ่งครับผมผานนาซาครับ เป็นไหน <laughs> ดินแข็งๆนะครับ นี่ดินแข็งๆ ดินดากครับ อ้วน เขาเสยครับ ซีวิกวันสิบ่เขานะครับ แต่ว่าถามว่าเขาเลิกบ่มันก็ ประมาณฝ่ามือหนึงครับ เพราะว่ามันดินแข็งเนาะมันไถบ่ลง มันต้องเจอผานบุกเบิกนะครับ ดินแบบนี้ หญ้ากระหลายครับ ใบมีดใบมีดหน้าสาครับ อ่า ระบบนี่โคตรเร็วเลย นะครับ สั่งได้ตามใจเลยนะครับสำหรับระบบใบมีดนะครับเร็ว เสียงนี่นิ่มๆเลยครับรถใหม่ นิ่มขนาด เดี๋ยวสิลองดันลองไถเบิ่งครับ พื้นที่กับบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่าเราก็อยากลองเนาะ อ่าอยากลอง วันนี้วันอาทิตย์ครับอ่าวันอาทิตย์เราก็ส่งมอบคือเก่าครับ มื้อนี่ไปต่อครับผมมื้อสี่สิบแรง ครับผมไถแบบสบายๆชิวๆเลยนะครับมือนี่ผีเราปล่อยเลยฝั่งหนึ่ง นะครับไปผ่านไถอีกเลยเพราะว่าดีมันแข็งครับบ่ต้องโยกนะครับปล่อยลงสุดเลย ตัวนี้เป็นผานหกครับผมช่วงสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ช่วงของอ่าปองผานนะครับ ระยะช่วงผานนี่สิบเอ็ดนิ้ว นะครับผาน หกยี่สิบสี่นะครับนาซ่า โค้งใหญ่ครับโค้งใหญ่โค้งยาวครับผมน้ำหนักดีขนาดเลย สปริงนี่เซบิกเอาขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ พี่เพิ่นกับมือใหม่ครับอาจจะบ่คล่องปานใดนะครับผม แต่เดี๋ยวจะมากับเขามือครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผานมันมีคมน้ำนะครับ ผานต้องมีคมกว่านี้จักหน่อยหนึงนะครับผม ของใหม่ครับ ดินนี่โคตรแข็งเลย <laughs> แต่ว่ายอมรับว่าเสียงหาสิบแรงนี่นิ่มครับ นิ่มขนาดเลย คือว่าละครับของใหม่ครับ <laughs> แง่ของสุดท้ายคือเขาเลิกแต่บัดนี้ ดินมันแข็งครับดินดากนะครับ ต้องเจอพันธุ์บุกเบิกดินแนวนี้ ไถมวนเลย อ่าแล้วคนครับผมสงสัยว่าผานพ่วนนะครับ ของนาซานี่ราคาเท่าไหร่ครับผมราคาตัวนี้นะครับอ่าราคาอยู่ที่ สี่หมื่น สามพันบาทนะครับผม สำหรับผานพ่วนอ่าหกยี่สี่ เขาดีครับ น้ำหนักดี บ่ได้แพ้ค่ายอื่นเลยนะครับผานยี่ห้อนี้ ผมก็มักได้โค้งมันยาวดีใหญ่ดีไหม ก็บางคนนะครับมันก็จะโทษแต่ว่าผานนะครับ มันก็บ่แม่นผานดอกนะครับหนึ่งก็ต้องเบิ่งสภาพหน้าดินสองนะครับระยะองศาของผานนะครับต้องตั้งอยู่ประมาณใดนะครับผม เพราะว่าผานพรวนมันจะบ่คือผานบุกเบิกเด้ครับผานบุกเบิกนี้ อ่าแม่นเฮาตั้งไปฝั่งพุ่นโพดมันก็บ่เป๋นะครับเพราะว่าช่วงผานมันคนละอย่างกัน ช่วงผานคนละอย่างนะครับผานพรวนมันจะช่วงแบบว่า มันจะเอียงไปข้างหนึงนะครับผม บางเทื่อเวลาเราเจอแบบดินแข็งๆสิมันก็จะ อ่า แข็งนี่บ่ปานใดครับแต่ว่าคันเหนียวนี่เป๊ะโลดครับ อยู่หัวได้ก็เป๊ะครับ เป็นเรื่องปกติ นะครับต่อให้เสียมาได้ก็เป๊ะก่อนล่ะ นะครับผมลองกับดิน นี่เลยดินดากแข็งๆเลย คันนี้ครับผมไอ้เราจัดมาอยู่ที่เอ่อ เจ็ดแสนนะครับผม เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันบาทนะครับผมรวมจดทะเบียนนะครับ ฟรีอุปกรณ์ในสองชิ้นครับดันหนาผานพ่วนนะครับ คันนี้ฟรีนี่เพราะว่าอยู่ในโปรโมชั่นของอ่าสองเดือนก่อนนะครับตั้งแต่ช่วงอ่าก่อนเดือนก่อนตุลาพุ่นครับไอ้เราจองไว้นะครับตั้งแต่พุ่น แต่ว่าไอ้เราเพิ่งมารับรถนะครับ ดินแข็งครับ ไถดินทรายสบายๆครับสำหรับผานพรวนผานพรวนมีหน้าที่ไปพรวนดินครับให้ดินละเอียดนะครับผม ผมมันใส่มาแบบว่าใส่ในงานบุกเบิกนะครับ ก็มันก็ลงสัมผานพรวนนั่นแหละครับ ยังรอเลยครับ <laughs> ขนาดซิมีเวทรอล้างมาให้เนี่ยว่าโคตรรอมันจีรอกว่านี้เลยนะครับ เสียงเขานี่แบบ นิ่มๆครับ เสียงเทอร์โบนี่ จะว่าไงล่ะครับ เสียงเทอร์โบนี่ดังโคตรดีเลย ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับประมาณนี้สักวันนะครับหากท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับติดต่อได้ที่ครับศูนย์แปดศูนย์นะครับผม สองแปดสอง เก้าสองห้าแปดเซลบิ๊กเอ็มครับผม add ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นรถจอห์นเดียร์นะครับรุ่น อ่ารุ่นน้อยรุ่นใหญ่ครับผมนะครับติดต่อสอบถามเซลบิ๊กเอ็มเข้ามาได้เลยครับผม หรือจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับผม ครับ <laughs> อย่าอะไรครับไอ้เพื่อนว่านะครับก็ ท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามช่อง Big Tractor จอห์นเดียร์ไว้น้ำแน่นะครับผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอย่างไรนะครับหากท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับผมกด subscribe นะครับ <laughs> ที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ของเซฟเอ็มครับสำหรับคลิปนี้เซฟเอ็มต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่าคลิปหน้าอยากให้รีวิวหยังครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับผมนะครับเดี๋ยวเซฟเอ็มจะรีวิวให้นะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพามาทดสอบการใช้งานของรถครับสำหรับคลิปนี้เซฟเอ็มต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ